ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปด วงเวทหล่อหลอมได้ล่องลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา พร้อมทั้งปกคลุมร่างของเขาเอาไว้ รวมถึงร่างไร้วิญญาณของเจ้าสวรรค์ ขณะที่พลังชีวิตได้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง พริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนเต็มๆ บุ้ม วันนี้เป็นวันที่กลิ่นอันทรงพลังได้ระเบิดออกมาจากร่างของเขา ขณะที่อักขระมากมายได้ไหลล้อมสถานที่แห่งนี้ พร้อมกับส่องประกายออกมา เขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่แปด หลินเทียนได้แต่พึมพำอยู่ภายในใจ เขาไม่ได้ลืมตากลับขึ้นมา พร้อมทั้งสัมผัสการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของตน และพบว่าร่างกายดวงวิญญาณและพลังเทวะของเขาได้พัฒนาขึ้นอีกหลายเท่าตัว ณ ตอนนี้ศพของเจ้าสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าของเขาไม่ได้เกิดการปิดแตกแม้แต่น้อย แถมพลังชีวิตที่เขาสูบมายังเสียไปไม่ถึงสองในสิบส่วนด้วยซ้ำ นี่จึงทำให้เขาได้แต่ผงะไป เพราะว่าเขาที่ตัดผ่านมาถึงระดับหนึ่งแล้วกลับสูบกลืนพลังงานนี้มาได้ไม่ถึงสองในสิบส่วนด้วยซ้ำ สมแล้วจริงๆที่เป็นถึงตัวตนระดับเจ้าสวรรค์ พลังชีวิตที่อัดอยู่ในเลือดเนื้อมันมีมหาศาลจริงๆ เขาได้แต่คิดอยู่ภายในใจ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้ว เขาก็หยุดความคิดของเขาลง ก่อนที่เขาจะเริ่มดูดกลืนต่อไป ประกายแสงที่ส่องออกมาจากร่างกายของเขาผ่านเข้มข้นขึ้นไปอีก พลังชีวิตของเขาได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่พลังสัจธรรมเองก็ได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมาอย่างเข้มข้น พริบตาเวลาก็ผ่านพ้นไปอีกสามเดือนเต็มๆ บุ้ม กลิ่นอายจักรพรรดิได้ระเบิดออกมาอีกครั้ง ขณะที่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้า คลื่นพลังที่ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา มันรุนแรงถึงขั้นทำให้ข่ายอาคมที่ปกคลุมโดยรอบถึงขั้นสั่นสะท้านอย่างรุนแรง จนทำให้ตัวเขาถึงกับลืมตาขึ้นมา และสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จักรพรรดิโกลาหลระดับที่แปด เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง สี่เดือนมานี้เขาตัดผ่านมาแล้วถึงสองระดับอย่างต่อเนื่อง นี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ เขาได้ตั้งสติของตนก่อนจะหันมองไปยังศพที่อยู่ตรงหน้า พร้อมทั้งพบว่าพลังชีวิตที่หลงเหลืออยู่ มีอยู่ประมาณสี่ในสิบส่วน นี่มัน นี่จึงทำให้เขาได้แต่ผงะไปอีกครั้ง เพราะว่าร่างกายของเจ้าสวรรค์ นี่มันทรงพลังจริงๆ ถึงสามารถกักเก็บพลังงานเอาไว้ได้มากมายขนาดนี้ ถึงขั้นต่อให้เป็นเส้นชีพจรเทวะเป็นแสนๆเส้นก็ยังเทียบไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อตั้งสติของตน พร้อมทั้งหลับตาลงเพื่อทำการบ่มเพาะต่อไป ร่างกายของเขาได้ส่องประกายแสงอันเจิดจรัสออกมา ขณะที่พลังงานยังคงถูกสูบเข้าสู่ร่างกายของเขา และทำให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ประกายแสงที่อาบร่างของเขาได้เข้มข้นขึ้นไปอีก ซึ่งไม่ต่างไปจากคลื่นพลังที่ส่งออกมาจากห้วงจักรวาล หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหกเดือนเต็ม เสียงปีแตกถูกส่งออกมาจากร่างกายของเจ้าสวรรค์ก่อนที่รอยแยกจะแผ่ลามออกไปทั่วร่างกายของมัน หลังจากนั้นไม่นานร่างร่างนั้นก็ไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้อีกต่อไป พร้อมกับแปรเปลี่ยนกลายเป็นเถ้าธุลีในไม่ช้า และมันก็เป็นตอนนี้เองที่ประกายแสงภายในร่างของศพนั้นได้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของหลินเทียนอีกครั้ง หลังจากนั้นหลินเทียนก็ได้ลืมตากลับขึ้นมา พร้อมด้วยดวงตาที่เปล่งประกายอีกครั้ง กว่าหนึ่งปี เขาใช้เวลาหล่อหลอมร่างกายของเจ้าสวรรค์ และทำให้ระดับพลังของเขาในตอนนี้ อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าตอนปลายแล้ว อีกเพียงแค่ก้าวเดียวก็จะตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ได้แล้ว เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง ณ ตอนนี้เขาสัมผัสได้เลยว่า พลังที่อยู่ในร่างกายของเขากำลังพุ่งพล่านเป็นอย่างมาก แถมภายในทะเลความรู้เองก็ยังขยายใหญ่ขึ้น และการเคลื่อนไหวของร่างกายก็น้อยลงถึงขั้นที่สามารถส่งเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวออกมา เขาสัมผัสได้เลยว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ สามารถสังหารเจ้าสวรรค์ระดับที่หนึ่งลงได้อย่างง่ายๆ ดวงตาของเขาได้ส่องประกายออกมา พร้อมทั้งตั้งสติขึ้นมา ก่อนที่เขาจะหมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยัน เพื่อทำการหมุนเวียนพลังในร่างกาย และปรับสมดุลระดับพลังของเขาในตอนนี้ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเต็ม เขาได้ใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนนี้ไปกับการปรับสมดุลพลังของเขา ในระหว่างที่เขาอยู่ห่างจากเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ในตอนนี้ไม่ไกลนัก อีกเพียงแค่ครึ่งก้าวเท่านั้น เขาได้พูดอยู่กับตัวเอง ก่อนที่ดวงตาของเขาจะส่องประกายแสงออกมา ตัดผ่านไปทีเดียวเลยแล้วกัน ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์อยู่ไม่ไกลมากแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้คิดจะตัดผ่านไปในทีเดียว เขาตั้งสติของตน พลางหลับตาลง เพื่อหมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันอย่างรวดเร็ว ณ ตอนนี้ระดับพลังของเขาอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าตอนปลายแล้ว ดังนั้นการหมุนวนพลังของเขาจึงทำให้ร่างกายเปล่งประกายแสงสีทองออกมาอย่างเข้มข้น ซึ่งไม่ต่างจากเปลวเพลิงสีทองอร่ามที่ทรงพลัง ศพเจ้าสวรรค์ได้ถูกดูดกลืนไปจนหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้อาศัยการหมุนวนเก็บวิชาบ่มเพาะ เพื่อทำความเข้าใจกับทักษะต่างๆให้มากขึ้น ก้าวย่างสวรรค์ ผนึกสีวิถี การสรรสร้างสรรพสิ่ง ทักษะฝังมังกร เพลงกระบี่สุกลสวรรค์ เขาทบทวนและฝึกฝนทักษะทั้งหลายอยู่ภายในจิตใจของเขา จนรวมไปถึงทักษะการปรุงยา ครั้งก่อนที่เขาได้ทำความเข้าใจกับพวกมัน คือตอนที่เขายังไม่ได้ตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิโกลาหล แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เก้าตอนปลายแล้ว ดังนั้นจึงสามารถทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของทักษะต่างๆได้ และก็ได้ส่งผลให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงยิ่งขึ้นไปอีก เขาฝึกฝนมันอยู่ภายในทะเลความรู้ของตัวเอง ซึ่งกลิ่นอายของเขาก็พันสูงขึ้น และทำให้พลังทั้งหลายที่ส่งออกมาจากภายในทะเลความรู้ ก็ทำให้ข่ายอาคมที่ปกคลุมพื้นที่แห่งนี้เกิดรอยปริแตก แน่นอนว่าเขาเองก็ตระหนักได้ถึงเรื่องนี้ดี แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร และยังคงฝึกฝนต่อไป ด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ เขาจึงทำความเข้าใจกับทักษะทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภท อย่างช้าๆ และส่งผลให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นยิ่งกว่าเก่าอย่างต่อเนื่อง พริบตาเวลาก็ผ่านพ้นไปกว่าอีกหนึ่งปีเต็ม บุ้ม หนึ่งปีที่ผ่านมานี้ เป็นวันที่ท้องฟ้าเหนือสำนักนิรันดร์ได้ถูกปกคลุมไปด้วยหมู่เมฆสายฟ้าสีดำทมิฬ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ที่พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ณนี่ นี่มัน ทันสวรรค์งั้นหรือ กลิ่นอายทำลายล้างนี่มัน ศิษย์และขุนพลทั้งหลายของสำนัก ก็ถึงกับพากันสั่นสะท้านไปตามๆกัน ท้องฟ้าเหนือสำนักในตอนนี้ได้ถูกลายล้อมไปด้วยคลื่นสายฟ้าอันทรงพลัง ที่แผ่กลิ่นอายทำลายล้างออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว น่ากลัวยิ่งกว่ากลิ่นอายของเจ้าสวรรค์ทั้ง สิบเอ็ด คนของเผ่ายมโลกที่ส่งออกมาเมื่อสองปีก่อนซะอีก ขุนพลที่อยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลายได้ส่งเสียงออกมา ในเวลาเดียวกันนี้ หลินซีและคนอื่นๆ ต่างก็พากันตื่นขึ้นจากการฝึกฝน พร้อมทั้งก้าวเดินออกมาด้วยสายตาที่หดเล็กลงตามๆกัน มันเป็นเพราะว่าตอนนี้ความมืดมิดได้ปกคลุมไปกว่าครึ่งทวีปแห่งนี้แล้ว นี่มันทันสวรรค์งั้นหรือ สีหน้าของพวกเขาได้เปลี่ยนไปโดยทันที ใจกลางความมืดมิดนี้มีวังวนสายฟ้าที่ให้ความรู้สึกต้องการเหมือนจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ขณะที่สายฟ้าที่โลดแล่นอยู่โดยรอบ ก็สามารถบดขยี้ทุกสรรพสิ่งลงได้อย่างง่ายดาย จนถึงขั้นทำให้เสี่ยวไท่สู่ก็ยังรู้สึกขนหัวลุก จระเข้เบญจธาตุที่กำลังแหงนมองขึ้นไปบนฟากฟ้า ก็ได้แต่สั่นสะท้านไปทั้งตัว เป็นเพราะว่าวังวนสายฟ้านี้อยู่ณใจกลางหอคอยราชันอมตะไม่มีผิด มันปรากฏอยู่กึ่งกลางของหอคอยราชันอมตะ ณนี่เป็นของเจ้าหนูนั่นงั้นหรือ ทำไมอยู่ดีๆ จึงได้ชักนำพวกมันมาอีกกัน มันได้แต่มองตาค้างก่อนที่จะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง พร้อมทั้งโห่ร้องออกมาว่า สองปีที่ผ่านมานี้ เจ้าหนูนั่นตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ได้แล้วงั้นหรือ หลังจากที่ตัดผ่านแล้วก็จะชักนำทันสวรรค์นี้มาอีกงั้นหรือ คำพูดนี้ทำให้ร่างกายของผู้คนในรอบได้แต่สั่นสะท้านไปตามๆกัน นี่เป็นของหลินเทียนงั้นหรือ นี่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์แล้วงั้นหรือ ทันสวรรค์นี้เป็นของเขตแดนเจ้าสวรรค์งั้นหรือ ใบหน้าของทุกคนได้เปลี่ยนสีไปในทันที ใช่แน่ๆ จะต้องเป็นทันสวรรค์ที่เจ้านั่นชักนำมาแน่ๆ นอกจากกายสังสารวัฏแล้ว มันคงไม่มีใครอื่นที่สามารถชักนำทันสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้มาได้อย่างแน่นอน ไปเฉียวได้ส่งเสียงพึมพำออกมา พร้อมกับพูดต่อด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจว่า แต่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ต่อให้ตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์จะนำพามันมา แต่เขายังไม่ได้บรรลุไปอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลตอนปลายเลยนะ ใครจะไปรู้กันล่ะ มันจะไปใช้ตรรกะปกติ ตัดสินกายราชันที่เป็นที่จงเกียรติจงชังของสวรรค์ได้ยังไงกัน จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา บุ้ม มารสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่มิติโดยรอบได้พังทลายลงอย่างต่อเนื่อง ม่านฟ้าเหนือทวีปตะวันออกได้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ภายในชั่วพริบตา ขณะที่กลิ่นอายทำลายล้างอันทรงพลัง ได้ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตล้วนแต่สั่นกลัวไม่หยุดหย่อน